โอ้ที่จอดรถอุ๋งอิ๋งค่ะ เดี๋ยวได้ถ่ายค่ะลูก
เดี๋ยวปล่อยจะมาจอดตรงนี้
เทียมที่จอดรถให้น้องค่ะ ที่จอดรถน้องสบายเลยฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปให้ที่เต็นท์ก็ได้ ไปให้ที่เต็นท์เอาไปให้ที่เต็นท์เดี๋ยวค่อยไปให้ที่เต็นท์นี่ค่ะ รอถ่ายรูปน้องค่ะ โอ้ นี่นี่ FC น้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องลงมาก่อนเด้อ
เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาหาอุ๋งอิ๋งเลยบ่โดยตรงเลยบ่
แมนโดยตรง
นี่นะ
อ่า
โอ้อยู่บ้านไหนก่อนแม่อยู่บ้านไหน
บ้านอยู่นี่ละ
บ้านอยู่นี่เห็นบ่
แล้วบ้านนางเพียงนี่
คือบ้านน้องน้องอุ๋งอิ๋งมาเล่นอยู่นี่เห็นบ่ครับ
แมน
เออ
น้องอิ๋งมาเล่นนี่ก็เลยแบบบินมามาตรงเลยน้องบินมาจาก
ไม่บินมาเลย
บินบินมา
นิวซีแลนด์
โอ้บิน
แมน
เพิ่นบินจากนิวซีแลนด์ครับ
ตรงมาจากนิวซีแลนด์
มาจากนิวซีแลนด์
มาจากนิวซีแลนด์ครับผม
มาจาก
แต่ว่าแต่
เอง
นิวซีแลนด์เลยค่ะ
ว่ากะ
บินตรงมาด่วนเลย
ตั้งใจมาเบิ่ง
ด่วนเลย
ตั้งใจ
ธรรมดา ธรรมดาสิมาเดือนเมษา
คนหัวลุกเลย
บ่เพิ่นว่านั่นหลานหลานสาวป่วยแม่นบ่ครับหลานสาวป่วยมานี่มา
เอาแม่นี่เลย เออเพิ่นอยากให้องค์หญิงมาจับแมนอยากให้
มาอุ๋งอิ๋ง
เอาอยู่เฮียนเท่าค่ะบ่รู้คือกันค่ะนี่
เข้าไปได้บ่ครับนี่ อยู่บ้านเราไม่เป็นไร
โอ้ดีใจ
บอกว่าว่าเพิ่นบินตรงมาโดยตรงเลยมาจากนิวซีแลนด์โดยตรงจ้านี่นี่นี่คุณนายเพิ่นมาเพิ่นอยาก
พี่หมอน พี่หมอน พี่หมอน
เอิ้นพี่หมอนอีหลีหรือเอิ้นพี่หมอนอีหลี
เออ
โทรศัพท์นะคะโทรศัพท์มาเลยค่ะ
ต่อแถวนะคะ
ทีละคนนะคะทีละคนนะคะ
เข้าคิวครับ เข้าคิวครับ จะได้ถ่ายรูปเข้าคิว ได้เลยครับ
ตาตรงนะ
ตาตรงตรงที่นะครับยืนตรงกันเนี่ยแนวคิดว่าตาตรงนะ
ใจเย็นๆ
เพิ่นบินมาจากนิวซีแลนด์โดยตรงเด้อผู้นี้เด้อเราเองจะมา
ปรากฏการณ์
ที่ต่อแถว
FC ต่อแถว
บิน บินมาจากนิวซีแลนด์ครับผมบินตรงมาเพื่อน้อง
ต่อแถวได้ไหมต่อแถวนี่แหละครับ
แรง
ก็ได้เครื่องนี้ก็ได้เอาหนูหนูกอดพี่กอดพี่ค่ะ
ไปไหนคะ เอาปลาหนึ่งแก้วมาฝากกับแกงแกงหวาน
เข้าเข้ากับไทยตลกเข้ากับไทยแม่นะ
ตายแม่นั่นแม่นี่คนสวยนี่
พระเอกกับนางเอกครับ
นี่นี่พระเอกครับวันที่ยี่สิบหกค่ะ
ชนะใดใจดำ
ผาชนะใดใจดำโอ้พระเอกเข้าปลาหนึ่งแก้วค่ะ
ไหน
แกงหวาย
เสือสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสือได้
ไปนอนนอนอยู่ไก่ปะคะเนี่ยเอออ๋อรีสอร์ทมันเต็ม แม่หน่อยอยากกินมั้ยคะเนี่ย มันก็กินรู้รู้สึกสดชื่นเนี่ย
เป็นเป็นขาวไป
ขาวมาขาวแล้วขาวแล้วขาวแล้วให้หน่อยขาวแล้ว
ห้องคุณเป็นไทยลูกห้องไทยเมียเป็นบินบินมาจากนิวซีแลนด์นะบินมาเพื่อนน้องคนเดียว
ธรรมดาแล้วสิมาเมษาวันนี้เราอุ๋งอิ๋งมาแล้ว
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับวนออกหลังเลยนะคะ
เจริญก้าวหน้า
เออ อะจ้าจ้า
ไปเลยครับ
บ้านค่ะให้จอดน้องจอดรถอำนวยความสะดวกให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
เอาขนาดอยู่บ้านนี่พวกแม่มาปลูกแล้วก็สั่งเจ้านะ
fc ต่อแถว fc ต่อแถว
ดังเนาะแม่หน่อย
เออ
มีคนมาขอถ่ายรูปนำเว้ย
ผิวผิวดีขึ้นกินไอ้กินอะไรนะกำของกำนั่งกำกำนั่งกำนั่งกำนั่ง
กำนั่นมันกำนั่น
เข้ามันอ้อมเข้าฝั่งนู้นได้ก็บอกว่าบอกได้
นิวซีแลนด์
ไม่แล้วเพื่อนบอกว่าให้หมุนเข้ามาเลย
ไม่เราก็ถ้าเป็นเราหน้าบ้านที่เราจะมีซอยแรกแล้วเราก็
พ่อเอกถามอีกมันบ่มีทางออกเหรอคะพ่อเอกถามออกมาพ่อเอกถามมาบ่มีทางออกเหรอคะเอาเอาดูเป็นกระ
เอาเลยตามสบายเลย
ชุดหนูกับรถไงเนาะกับว่าอยากเขา
เดี๋ยวรถเขาโจกกับเขาเนี่ยเนาะครับแล้วก็นี่คนโน้นนั่ง
ค่ะไปค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวให้
<laughs>
มาเร็ว
ไป แต่ทีนี้เราจะเดินผ่านคนเยอะๆหน่อยนะ เพราะมันเป็นงานฟรี
นั่นเป็น
เราต้องรีบหน่อย
สวัสดีครับนี่
เอ อ
งานฟรีครับ
โอ้ยอีด่าผิวขาวขึ้นหลายได้ดิ
กังนำครับ
กำนำก็กินไปแล้ว
เออเอาโฆษณากังนำหน่อย
โฆษณากังน้ำนะลูก
เออเออโฆษณาลูกเดี๋ยว
เอ้ยกำนำกำนำ
โฆษณา
กังนำ
เดี๋ยวให้
กังน้ำ
กังนำ
ลูกค้าให้ลูกก่อน
เออเออ
ถ่ายรูปกัน
ผิวค่ะโอ้บัดดีลูกบัดดี
นี่ครับใครติด
อุดรบ่ไกล
บอกไก่ค่ะค่ะ
กำนำให้ลูกกำนำ
ค่ะ อีหล่าก็ฝากแหน่เด้อจ้าสำหรับผู้ใดอยากได้กังนัมหรือว่าสังเกตได้จากผิวของหล้า
ติดต่อทางพี่หอมก็ได้นะครับ ก็จะสั่งให้
อืม
สามารถกดตะกร้าได้ที่ TikTok เพราะว่าหล้าปักหมุดในตะกร้า TikTok ของหล้าแล้ว
ฝากด้วยกังนำกัง
นี
นี่แหละ
กำนางกำ
นำ
กังนำ
นำ
่
อีหลา
กลางนำ
อ่า
ฝากช่องให้พอด้วย
อ่าพี่น้องปักหมุดแล้วนะจ๊ะ เข้าไปเลยจ้ะ เข้าไป
กำนำแม่ก็กินคือกัน
กำกำนำคลินิก
กินกินคือกัน
เดินเร็วหน่อยนะเพราะว่า
เขาไปไหว้พระ
อะไรนะ
ค่ะ
เมียนเมียนเมียนถูกต้องครับ
ลองไปไหว้พระ
เป็นกฎเหล็กครับ ตอนนี้นะครับ บอสไม่อนุญาตให้ทำเสื้อออกมาขายนะครับ แต่ว่าทำแจกได้นะครับถ้าทำมาขายคือผิดกฎใส่กันเพราะว่า
ว่าหันว่าหันก็ได้เหมาถังน้ำเพิ่น
ใช่ค่ะ พี่น้องน้องเขาหลังเวทีแล้วค่ะ